ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ขอสู่ช่อง Puifaii day กันแล้วค่ะ จะแปลว่าเกี่ยวกับไปเดินทางเรียนมหาลัยวันที่เท่าไหร่จำได้ว่าจะจำได้ไหมก็คือว่าบรรยากาศของเรา เรียนมหาลัยตั้งแต่วันที่17แล้วนะคะวันที่17นะคะ ซึ่งวันที่17ของเราไปเดินทางเรียนมหาลัยบ้างก็จะมีโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์ต่างๆ บอกว่ามีอ่านหนังสือแล้วก็จดสรุปสอบบัตรเดียวนะคะจะว่าเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งเหลือ3วันท้ายจะใกล้ปิดเทอมแล้วใช่ไหมใช่แล้วค่ะแต่ว่าลองดูว่าเรียนมหาลัยวิธีแล้วก็ทั้งเทอม1เทอม2เทอม3ด้วยนะคะจะบอกว่าด้วยแล้วที่สำคัญบอกว่าจะไปเรียนมหาลัยคือไหนปีไหนบอกว่าอย่างใดบรรยากาศของเราประทับใจที่ขึ้นด้วยว่าหนาด้วยว่ายังไรไปใส่ชุดนักศึกษาเป็นยังไงเดินทางมหาลัยไปได้อย่างไรสนุกไหมน่าจะสนุกเนาะพอกันมากกว่าเรียนมหาลัยมากกว่า เราจะขออยู่แล้ว น่าจะเรียน5วันหรือกี่วันดี น่าจะ2วันหรือเพราะว่า สรุปว่าเป็นอย่างไรดีเดี๋ยวจะอ่านหนังสือสอบแล้วนะ เดี๋ยวจะต้องจดสรุปทุกวิชาต่อไปดูมหาลัยของจะมีสมุดเครื่องเขียนได้เลยไปดูกันเลยค่ะ มาดูที่ตอนขั้นแรกนะคะ จะเป็นสมุดรายงานและกระดาษรายงานจะปิด100 ปอนด์กระดาษ A4 ประมาณนี้นะคะก็ลองแกะดูก่อนนะคะ เพราะว่าใช้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ เพราะว่าวิธีหนึ่งแล้วว่าเราเปิดที่อย่างไรนะคะ ไม่ต้องเกรงใจกันเลยนะคะสมุดรายงานแน่ๆเลยนะคะ เพราะว่าเอาไปใช้ไปเรียนไปใช้จดสรุปสอบด้วยนะ บอกว่าไปใช้ไปเรียนมหาลัยได้นะคะ ซึ่งบอกว่าจดอย่างต่างๆเพราะว่า ใจยังไงหนึ่งเลยเพราะว่านี่หน้าที่ไว้ด้วยละกันนะคะ ก็บอกว่ามีอย่างไรอย่างกัน ซึ่งมาดูปากกาลบคำผิดก็คือลิควิดนะคะทีละ10 บาทนะคะ ซื้อรับอย่างเสพนะคะไว้ลบเขียนผิดไว้ลบคำผิดได้นะคะ เพราะว่า แล้วลิควิดหนึ่งแล้วก็ทำไมมันทักเก่าเยอะเลยใช่ไหมคือบอกว่าบรรทัดเก่าก็ปากกาเก่าด้วยนะเขาบอกว่าเหมาะสมกับกระดาษแบบนี้นะ ถ้าบอกว่าชาสำรักด้วยนะเขาบอกว่าใช้แล้วดูดีสะอาดดีหน่อยนะคะ น่าซื้อใหม่หน่อยเนี่ยเชียเขาบอกว่าปากกาสะสมทั้งหมดเลยดีกว่านะคะจะว่าจะพอใจจะบอกให้เลย แล้วก็มีทุกชนิดต่างๆด้วยจะเป็นอย่างไรดีสมุดหนังสือที่ด้วย ซึ่งมาดูปากกาแดงกันดีกว่าปากกาแดงเขาบอกว่าแท่งละ5 บาทนะคะแท่งละ5 บาทนะคะ ใช้ได้นะคะ มีแค่สีแดงแบบสีแดงใช่ไหมใช่แน่นอนนะคะแต่ว่า เพราะว่ากับปากกาไหนแล้วก็แปะปากกาสีน้ำเงินแปะแท่งสีม่วงนะคะ คือว่ากับรถของที่ควิกก็เหมือนกันบรรทัดก็เหมือนกันเต็มอุปกรณ์การเรียนไปเรียบร้อยแล้วเต็มที่แล้วว่า ยายหนึ่งแล้วจะว่าของสายกับเรื่องราวสมุดหนังสือจะแบบจะเอาสมุดหรือหนังสือก็ได้ และจะจำเป็นหรือไม่จำเป็นแล้วก็ทีวีในอย่างหนึ่งแล้วส่วนที่อย่างบรรยากาศด้วยมาดูปากกา4 4 8ดูในสามท่าสามด้ามกันดีกว่านะคะ เพราะว่าเป็นปากกาสีน้ำเงินกับ แท่งสีเงินนะคะ แต่ว่าลองที่ว่าตรงนี้อันนี้แท่งใช้ได้อยู่ นี่ก็ใช้ได้เหมือนกัน นี่ก็ใช้ได้ นี่ดูปากกาได้ก็วิธีหนึ่งอีกสิแปลว่าหาดาบด้วยนะคือซื้อของมาใหม่ทั้งหมดเลยที่ว่าคือรักคือเขียนหมดเลยทุกอย่างอนามัยด้วยนะถ้าบอกว่าอะไรดี ขอบใจมากนะทุกคนแล้วก็มีลูกเขตด้วยนะคะก็ว่าอุปกรณ์สื่อสารทั้งหมดอีกแล้ว มาดูสติกเกอร์ลอสโซ่กันดีกว่านะคะกล่องละ 40 บาทนะคะเลสมูนของ 100 ปีดิสนีย์ซื้อที่ CJ มอแล้วก็มินิโมโนด้วยนะขอว่าไม่ใช่เฮียสื่อสารต่างๆเพราะว่าพร้อมกับกระดาษได้ด้วยสำหรับแปลว่าปากกาแล้วก็มีอย่างไรหนึ่งแล้วก็จะเป็นสมุดฉีดของเราที่สมุดของหมอที่หมอให้มานะคะ เพราะว่าตอนใต้หนึ่งแล้วค่ะว่าของทั้งหมดสะสมไปทั้งหมดเลยทั้งสิ้นมีลูกขีดทั้งหมดยังว่าเครื่องเขียนทั้งหมดประทับใจได้หนึ่งแล้วนะคะ แต่ว่าลองดูสังเกตซิมันเป็นแผลเลยว่าโอ้โหสมุดต่างๆด้วยแต่มากมายน่าจะเป็นสมุดแล้วก็อะไรที่แล้วก็บทเขาเป็น search code กันเลยดีกว่านะเขาไปที่แคนว่าก่อนกันเลยแล้วว่า มันหนึ่งว่ามันเป็น ใช่ไหมคะเขาว่ากดวิธีอะไรบ้างมีทำวันเกิดของดารานักแสดงที่กดไปเรียบร้อยแล้วนะแต่ว่าอะไรเนี่ยมีวายทั้งเยอะวายทั้งเยอะทั้งแยะมีของสองทศวรรษด้วยทำอะไรก็ดีทั้งหมดแหละแต่ว่าในใจไม่ต้องห่วงกังวลเพราะว่ามีกระดาษรายงาน A4 จะบอกว่าทั้งอีกทั้งเกะเรามาดูซึ่งเราจากมีสังเกตบอกว่าก็เป็นอย่างหนึ่งแล้วก็เห็นสมุดอีกด้วยนะทั้งหมดจดของเล่นมาจดต่างๆแล้วก็มีของปี64 65ใช่ไหม นี่เล่มนี้ไว้ใช้ไปเรียนต่อไว้ใช้จดวิธีกรได้ด้วยนะแหมน่าเสียดายนะที่หนึ่งยังไม่ได้ใช้เลยมาใช้ยังไม่ได้ใช้หลายปีเลยของเก่ายังไม่ใช้เลยนะถ้าบอกว่าถ้าใช้ของเก่าอย่าเคยสักดึงแล้วสักอีกเล่มหนึ่งได้ไหมเขาบอกว่าวิสเกอร์เราโซเหมือนกันเพราะว่าไปใช้มหาลัยทุกเวลาด้วยจะบอกว่ายังไงที่สุดด้วยจ้ามาดูกระดาษ100 ปอนด์ A4 กันดีกว่านะคะซึ่งกระดาษ100 ปอนด์ A4 เท่าไหร่นะคะเอาไว้ใช้ระบายสีไว้ใช้ มีสีไว้ใช้จดไว้ใช้ตีเส้นได้ไว้ใช้วัดเส้นวาดภาพวาดรูปก็ได้นะคะแต่ว่ามันเพื่อวิชาศิลปะเพื่อวิชาอะไรบ้างวิชาต่างๆบอกว่าวิชาการงานก็ทำได้กันเหมือนกันแหละบอกว่านี่ดนตรีแล้วก็นาฏศิลป์ก็ทำได้ทุกอย่างนะคะแต่ว่าซึ่งคุณภาพดียังดีอยู่นะถ้าไม่ใช่อย่างคุณภาพดีจะดีและรู้สึกอย่างไรบ้างจะติดที่สุดด้วย มาดูกระเตรียมตัวกระดาษรายงานแล้วนะคะ เตรียมโจทย์สรุปสอบได้เลยนะคะ เพราะว่าโจทย์ต่างๆบอกว่าเตรียมตัวโจทย์ท้าทาบกันเลยดีกว่า จะเป็นปากกาน้ำเงินปากกาแดงแล้วก็ด้วยขีดต่างๆพวกเครื่องเขียนทั้งหมดเลยเผื่อไปอ่านหนังสือไว้สอบได้นะคะ เพราะว่าอย่างนี้อย่างไรหนึ่งนะคะ เพราะว่าภาพบรรยากาศของทั้งหมดไปเลยจากของเราบอกว่ามีอย่างไรแล้วก็ซื้ออะไรบ้างศึกษาต่างๆแล้วก็ที่สุดใน อะไรวางชิด้วยจ้า ซึ่งทางเรื่องหลักสูตรของแบบนั้นเลยค่ะ เพราะว่าเราจะไปเก็บไว้แล้วกันนะ ถ้าบอกว่าถึงสอบแล้วนะคะ สอบตั้งแต่วันที่สอบมาเต็มเลยนะคะ เพราะว่าไม่ต้องเสียดายใช่ไหม เหลือสักเท่าไหร่แล้วจะใกล้ปลายเดือนกุมภาพันธ์แล้ว แบบว่าของไม่ใช่เครื่องมหาไปเรียนมหาลัยทั้งหมดกันเลย เดี๋ยวปีหน้าจะใกล้เข้าปี 1 ปี 2 แล้วนะ เขาบอกว่าปี 1 ปี 2 ก็ยังดี ถ้าไม่เรียนก็ไม่ดี ถ้าไม่เรียนต่อก็จะไม่ดีเท่าไหร่นะคะ เขาว่าไม่ต้องซีเรียส แต่ว่าให้กำลังใจพวกเราของเครื่องเขียนทั้งหมดไปด้วยอย่างไรค่ะ เป็นยังไง เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆนะคะ เกี่ยวกับไปเดินทางเรียนมหาลัยวันที่ 17 แล้วนะคะ ซึ่งจะบอกว่าเครื่องเขียนแล้วก็สมุดมีด้วยปากกาที่มากมาย แล้วก็อย่างไรอีกอย่างหนึ่ง แต่ว่าจำได้ว่ามันเป็นใครหลายคนก็สมุดของ 100 ปีดิสนีย์ของเรานะคะ แต่ว่าสีใสๆเริ่มเลยว่าจะเป็นบรรยากาศสุดๆกันด้วย แต่ว่าวิธีจัดการจะใกล้ชิดจะใกล้กัน เพราะว่าให้กำลังใจสู้ๆนะคะ เพื่อนๆฝากด้วย เดินทางมาวันที่ 17 เหลือ 3 วันแล้วนะคะ เหลือ 3 สัปดาห์เนาะ คือว่า <laughs> เหลือ 3 สัปดาห์ว่าเป็นยังไงจะใกล้จะปิดเทอมแล้วนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ จากสรุปจากช่อง Puifaii day กันค่ะ ให้กำลังใจคอมเมนต์นะคะ อย่าลืมติดตามกดกระดิ่งของเรา อย่าลืมกดแชร์กด subscribe นะคะของเรานะคะ ให้ทุกๆคนติดตามนะคะ ทุกคนอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะของเราก็พลาดไม่ได้เลย ลงแค่สตอรี่ สตอรี่ยังเป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็ <coughs> ขอโทษนะ คือเขาบอกว่ามีสรุปแล้วมีอย่างไร ใครจะสอบสรุปวิชาบ้าง สรุปมหาลัย แล้วว่าที่อย่างอื่นอย่างไรไปได้หรือไปไม่ได้นะคะ น่าจะไปได้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอตัวไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย